โยโย่เขาคือใครคือโจล่งครับ
ต่อให้เธอเลือกที่จะเดินจากไปก็ยังรอคอยแม้เธอจะใจร้ายหลอกตัวเองว่าเธอยังไม่ไปไหนจะไม่กลับมาก็รู้อยู่แก่ใจ แต่ฉันก็ยังหวัง ยังติดในวันเดือนไม่อาจจะลบเลือนทุกใจยังย้ำเตือนแช่เชือนแต่มาหลอกมันหลอนคอยไม่เยือนมันคนไม่มีสติที่ฟันเฟือนมองแค่นาฬิกาที่เป็นเลือนเดินผ่านไปพร้อมเวลาได้บทในแค้นเครื่อง I lost control myself I don't wanna die into the hell when I'm save my life มันได้ขาดด้วย the safety belt deny inspire desire กัน like a love else I need somebody else สืบผ่านเพลงนี้ต้องไปในกล่องมันอีเมล
หมดยกสุดท้าย
สวมกอดครับดูภาพสุดท้ายครับ
สำหรับไอ้เจ้านั้นมีค่านี่แหละครับภาพเป็นความน่ารักครับ
นี่ครับ กีฬาสร้างคนคนสร้างชาติครับรู้แพ้รู้ชนะรู้ไป
นี่คือคู่เอกของรายการ Idol Fight Thailand Season 5 ครับ และผู้ชนะในแมตช์นี้ได้แก่
No lights, no cameras,
ได้แก่
no scripts, no everything คราวนี้พวกกูเอาจริงเว้ย
เบิ้ลประทุมราช
ต่อให้เธอเลือกที่จะเดินจากไปก็ยังรอ